สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านณ Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องหลักนะครับ แล้วก็มีช่องสำรองอีกหนึ่งช่องนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนี่นะครับก็มี FC นะครับส่งเหรียญมาขายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า <coughs> เป็นเหรียญอะไรนะครับที่ทางช่อง รับซื้อด้วยเช่นกันนะครับ เหรียญในกลุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คลิปนี้กล่องนี้นะครับส่งมาจากจังหวัด นราธิวาสนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับอ๋อ เป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่กล่องมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับ นี่นะครับ แกะมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ไฟฉายนะครับเพื่อนๆ นี่ดูพร้อมกันเลยนะครับ เปิดออกมาเป็นแบบนี้แล้วโอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ1 บาทหลังครุฑนะครับ มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับทางช่องรับซื้อนะครับ ทุกสภาพนะครับ รับซื้อหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ที่ตกลงคุยกันนะครับ น่าจะประมาณ 200 กว่าเหรียญนะครับ เหรียญ1 บาทครุฑนะครับ นี่นะครับ สภาพดำดำดำแบบนี้นะครับ รับซื้อหมดนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้คือสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แบบดำๆนะครับ ก็ อันนี้มาแกะดูแล้วนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนับดีกว่านะครับ เดี๋ยวนับแล้วก็ จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าส่งมากี่เหรียญนะครับ นี่นะครับมีหลายสภาพนะครับ นี่นะครับ รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมีเยอะๆส่งรูปมา สอบถามราคากันได้นะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมขอนับก่อนนะครับ นี่นะครับในกล่องนี้นะครับ มาเป็นกล่องเลยนะครับ นับดูว่าครบ 230 เหรียญหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมอาจจะไปนับสัก ใช้เวลาสักครู่นะครับ แต่เพื่อนๆได้ดูต่อเนื่องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับว่า ในกล่องนี้ FC จากนราธิวาสส่งมากี่เหรียญนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ทำการนับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มาดูกันนะครับก็อันนี้ กองละ10เหรียญนะครับ นี่นะครับ2 4 6 8 10ทั้งหมดนะครับ23กองนะครับก็230เหรียญนะครับที่ FC จากนราธิวาสนะครับส่งมาขายชุดนี้นะครับก็ รับซื้อนะครับเหรียญครุฑเหรียญ1บาทครุฑนี่นะครับรับซื้อนะครับ ก็เพื่อนๆมีสภาพไหนก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับแจ้งจำนวนแล้วก็ <coughs> ถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะครับว่า มีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกี่เหรียญนะครับก็ ผมจะประเมินราคาให้แล้วก็ แจ้งที่อยู่จัดส่งให้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่งเหรียญมาแบบเนี้ยนี่นะครับอันนี้ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับตรงตามที่คุยกันนะครับ230เหรียญนะครับเดี๋ยวบันทึกคลิปนี้เสร็จผมก็จะทำการโอนเงินให้กับพี่เขานะครับก็น่าจะโอนไม่เกิน เที่ยง40นาทีนะครับเพราะบันทึกคลิปอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับมารีวิวให้ดูนะครับว่า รับซื้อนะครับนอกเหนือจากรายการหลักๆตัวนี้แล้วนะครับ เหรียญบาทครุฑพวกนี้นะครับทางช่องก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับ230เหรียญนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีอีกเดี๋ยวขอดูรอบนี้ก่อนนะครับก็ <coughs> มีอีกก็รับอีกนะครับรับไม่อั้นนะครับเหรียญ1บาทครุฑนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับก็เหรียญรุ่นนี้มีกันอยู่แทบทุกบ้านนะครับจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับก็สามารถ เปลี่ยนเป็นเงินสดเปลี่ยนเป็นเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือว่าไปลงทุนไปทำอะไรต่างๆนะครับตามที่เราต้องการนะครับ ก็ ถ้าไปแลก ตาม ที่ไหนหน่วยงานราชการนะครับถ้าเอาพวกนี้ไปแลกนะครับก็จะได้เท่ากับราคาหน้าเหรียญก็แค่1บาทนะครับเพื่อนๆถ้าไปแลกตามที่ กรมธนารักษ์หรือว่า หน่วยงานราชการที่รับแลกนะครับก็มีกรมธนารักษ์นั่นแหละครับที่รับแลกนะครับเพื่อนๆก็จะได้แค่1บาทนะครับแต่ว่า เขาไม่ค่อยนิยมเอาไปแลกกันครับเขาจะเอามาขายกันมากกว่านะครับก็ เป็นช่องทางนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะขายก็ติดต่อมาได้นะครับผมขึ้น Line ID ไว้ให้นะครับก็ เป็นช่องทางรับซื้อให้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปขายราคาหน้าเหรียญไม่ต้องไปแลกราคาหน้าเหรียญนะครับแบบนี้มีเยอะก็รับนะครับรับไม่อั้นนะครับเพื่อนๆส่งรูปมาคุยกันนะครับ Line ID ก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับคะสภาพนะครับดำๆก็มีนะครับนี่นะครับก็คละๆกันมานะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานดำๆแบบเนี้ยเนี่ยครับ ก็รับนะครับเพื่อนๆ เนี่ยสภาพสึกสภาพแบบเนี้ยรับทุกสภาพนะครับเพื่อนๆส่งรูปมาดูแล้วก็มาคุยกันเนี่ยครับอันนี้ก็ดำ นะครับ สภาพแบบนี้ก็รับหมด <laughs> มือก็ดำนะครับ <laughs> ก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มารีวิวนะครับ มีเหรียญเข้ามานะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่า <coughs> หลายๆท่านกังวล <coughs> ไม่เชื่อมั่นในร้านนะครับ กลัวว่าส่งเหรียญมาแล้วจะหายจะไม่ได้ตังค์นะครับ ความกังวลตรงนั้นนะครับ ท่านไม่ผิดที่ท่านกังวลนะครับ เพราะว่าซื้อขายกันครั้งแรกก็ไม่มีใครเชื่อใจเชื่อมั่นนะครับ แต่ว่าขอโอกาสขอเป็นตัวเลือกนะครับ ในการส่งเหรียญมาขายนะครับ ผมไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่นะครับ รับซื้อมาก็เยอะนะครับ ส่งมาขายก็เยอะนะครับ ทั้งบันทึกคลิปทั้งไม่ได้บันทึกคลิปนะครับ ก็มารีวิวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ เดี๋ยวจะทำการโอนเงินให้กับสมาชิก FC ท่านนี้นะครับ ที่ส่งมาขายจากนราธิวาสนะครับจำนวน 230 เหรียญนะครับ นี่นะครับ รับไม่อั้นนะครับ เพราะว่าผมมีออเดอร์เยอะนะครับ ชุดนี้รีวิวเสร็จผมก็แพ็คส่งได้เลยนะครับ มีคนรออยู่นะครับ ไม่ทันได้ลงขาย ไม่ทันได้แบ่งปันในกลุ่มในช่อง YouTube แน่นอนนะครับ ชุดนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมมีออเดอร์ค้างอยู่นะครับ ผมขออนุญาตส่งให้กับลูกค้าประจำก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ผมจะมาแบ่งปันให้กับ FC ที่ติดตามกันมานะครับ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปโอนเงินให้กับสมาชิกท่านนี้ก่อนนะครับ กับเหรียญ1บาทครุฑ230 เหรียญนะครับ ก็โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็ติดตามกันนะครับว่ามีอะไรจะมานำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ นี่นะครับกับเหรียญ1บาทครุฑนะครับ สวัสดีครับ